สิ่งที่ว่าคาดคิดมันเกิดขึ้นมาให้ข่อยตกใจเบิดว่าหั่นของงวกเบิ่งข่อยว่ามันคนมาก่อยอยากคือสิย่างมาเอาพี่บ่นะงวกเบิ่งเอากำลังสิหอมหั่นผักหอม
เป็นอหย่างเหรอ เป็นอย่างละคะ อย่างละคะ
อันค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 น
คนคนคน
เออ คนคนคน จังใดจังมาบ่บอกเฮาแม่มาถามหาแม่ให้จังกินบ่นะบ่มีแล้ว
เซอร์ไพรส์เนาะ
อ๋อเสื้อใหม่
อืม
แม่กำลังลาบปูกินนะ
ไปสิลาบปู
มาเบิ่งออฟฟิศมาพามาเบิ่งเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นไหม
พี่วิทย์ไอเอกสาร
เมื่อวานคือว่าอัน ทอดปลาไป
พี่วิจ้า
ทอดทอดปลาไป
ก็ฝากไปให้เห็นบ่หั่น
เห็นกินอยู่
เออ ทอดปลาฝากไปให้ที่เมื่อวานมีปลาคอสองตัวกับปลาหนึ่งสามแผ่น
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าแต่แม่แตนนั่นคอยนอนเบิ่งหนังอยู่
หนูบอกว่าอัน
ก็ตกใจเบิดเนาะ
แม่แม่ฝากมาให้
เอ้า อีหยังวะ อีหยังวะก็ว่ามันเด็กน้อยก็มาเอาขยะพอดีเนาะก็ว่าเอ้าตัวก็สิยางมาหอดพี่มันเห็นไปแล้ว
คู่มือขึ้นหน้าบึ้งตึงมือนี้คือยิ้มแย้มแต่คะ
เอาธรรมดา
ดีใจ
เออ
คิดฮอดเนาะมันกลับว่าได้หลายมือแล้ว
ข้าต้มขึ้นมาสิน้ำเขาเขาไปขึ้นรถน้ำสุดตัวบ่ไป
เนี่ย
เขาไปขึ้นรถน้ำเห็นมาว่าไปข้าวเดียวไม่ต้องไปดอกว่าสัน
แต่ว่าคนหลายหลายหลายค่ะ
หลายครับตี
ทะเลดาวสวยงาม
สวยมากค่ะเมื่อคืน
อืม เขาได้ขายอยู่บ่อนนั่น ได้ขายไหม
เบิดไปบุ
นั่นเห็นมันเอาขึ้นมาสองกอง
บอก มันบ่มีหม่องตั้งขายมั้ง
ต้องเงี้ยนก็ยังอยู่
แม่เฮ็ดหยังให้น้องกินมาเนี่ย
มันมีแนวเห็นแต่
เอา
ไม่ได้บอกว่าสิมา
บ่ บ่ได้พอบ่ได้เตรียมพร้อมเลยเนาะ
ไม่ได้บอกว่าสิมาเนาะ
เพิ่นเนาะ
ก็มีคันมาทอดปลาแห้งไปซื้อตำหุง
ไอเอกสารเอกสารรถไม่มีเลยใช่ไหม
บ่ครับที่
พ่อไปสิเฝ้าไปขอนแก่น
แค่แค่
เพราะว่าจะไปโคราชเดี๋ยวล้ำโคราช
แค่เล่มที่น้องที่พี่วิทย์ส่งให้แค่นั้นน่ะ
อันนี้มาเอาเอกสารซื้อ
ปลาแห้งมีอยู่ เฮ็ดไว้หลายอยู่ปลาแห้ง
ได้ยินข่าวว่าตากไว้หลายอยู่ปลาแห้ง
เอาก็ว่ามากินปลาแห้งเนาะก็ตากแต่ปลาแห้งตัว
เศร้า
เอาหมู่บ้านแม่กระทอดไปเพราะมันถึง
เออทอดตากไปหาอยู่บ้านก็ไอ้นี่
กินได้หน่อยๆเพราะเฝ้าอันไปห่อนกันนอนเนาะไปถ่ายรูปมาละวันนี่ถ่ายรูปไปห่อนกันนอนนอนแล้วบัดนี้ก็ สิขึ้นเวทีแล้วก็จังลุกขึ้นไปกินข้าวกินได้ข้าวนึงก็ ก็บ่ได้กินอีกเลย
ไปผูกเซี่ยวติมัน
ไปผูกเสี่ยว บ่รู้จักสิเอิ้นผู้ใดก็เอาคุณแตงโมน่ะไปผูกเสี่ยว
ไปเบิ่งอยู่หมู่บ้านนี่
จ้า
ไปเบิ่งไปออฟฟิศอ่ะ
ยัง
โอ้ปะ
ป่ะแม่พาน้อง
ไปดู
ไปดู
ไปเบิ่ง
ดูหน่อย
ออฟฟิศหน่อย
โชว์บ้านใหม่
โอ้จะเป็นหน้าแล้วบ้านก็ได้
บ่มาเฮ็ดจักเทื่อเนาะ
เปิดเปิดมันกุญแจสักกัน
อ๋อประตู อ๋อมันเหมือนมันเหมือนที่บ้านเลยตัวนี้แม่นว่าแม่ล็อกกัน
นี่
คือจังมัน
ฝุ่นหลายๆเนาะ
โอ้
เนี่ย โอ้สิว่าได้มาอยู่ห้องนี้ติบัดเนี่ย
งานไง
จงมาแม่ว่ามันใหญ่โพด
อืม
ตัวนั้นแม่สิยับเข้าไปหานี่บัดนี้ เข้าไปแค่หน่อย
มันต้องไปฝั่งนู้นไง มันตรงประตูไม่ได้
คนทำงานอ่ะเหรอ
ใช่ครับ
น้องอย่าเพิ่งมื้อหน้าน้ำ
อ๋อ
เอ้ยก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาทางนี้
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว
น้ำยังหัวอยู่
อ้าวแต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่
เพิ่นเพิ่นใส่กันซึม
ใหญ่อีหลี
ที่จริงมันก็ประมาณนี้ใช่ไหม
อืม
แม่นอันเก่ามันอยู่ประมาณนี้
อันนี้โต๊ะใหญ่ ไปว่าเบิ่งในรูปว่ามันบ่ใหญ่ปานนี้
โอ้
สวยไหม
หรูหราอลังการมาก ขนาดแอร์ อ้าวของไลฟ์สด ของไลฟ์สด
เว้าไปโครงการอยู่บ้านตอนใดคะ
แค่เรียนจะเนี่ย อะ
อยู่บ้านกันตอนใดงานหลายกระดอก
แม่น รับงานมื้อละสองงานสามงานตายนี่จากมึงเด้อ
เอา
มันไหวอยู่เด้นี่แล้วสิว่าสิรับอีกอยู่เด้นี่แต่ว่าหัน
ไหวบ่ เอา พักผ่อนแหน่เห็นว่า
อ๋อ
เพิ่นแหน่
ก็ได้
นี่เด้เอามาจ่ายค่ะอันนั้นอันนี้ไปก็โอ๊ยรับงานอีกซะเนาะ
เพิ่นหัว
เห็นว่าก็เป็นห่วง
เห็นเม็ดเงินเลยก็ฮึดแม่นบ่
เออเวลาค่ะเสียดาย
ช่วงเวลามันช่วงช่วงมันมันมาหาเฮาเนาะ
ผู้ใดอยู่บ้านนั่น แม่ก็มาบ้านแล้วบ่
อัน บอมื้อมื้อนี้แม่เข้ามาอยู่จ้ะ ว่าเขาเอาหนึ่งเขามาให้กินว่าซั่น
อยู่ขอนแก่นเนาะ
แม่แอนแม่นพอเราสิกลับน้ำหนาน่ะเรามาขายลอตเตอรี่ เลยนั่งรถมา
ไปซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
ซื้อไป
อืม
ได้ตัวใด
บ่รู้จัก
จักสิซื้อนั่นน่ะหนูก็บ่บ่ซื้อเลย
มาเบิ่งมาเยี่ยมชมแค่นี้แวะแวะ
ใช่แวะมาดูค่ะ
แวะมา
แวะมาเยี่ยมมาหาแม่บ่ได้มาโดน
มีแต่พี่เอถ่ายรูปไปให้เบิ่งเนาะ ก็
มันนั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไฟสวยนะ
อันนี้เขาเอาเข้า มาเอา